ดำๆนู่นนะ ไม่รู้ปลาช่อนหรือปลานิลนะ ปลานิลนะ ดำๆนู่น โดนไหม โดนนะครับ โดนครับนี่ แต้มแรกของเราวันนี้ครับ มาแล้ว แต้มแรกครับ ครับ แต้มแรกของเราวันนี้ โอ้ยหลังจากไม่ได้ยิงนานนะปืนกระบอกนี้ นี่ครับ แต้มแรกของเราวันนี้นะฮะ หลังจากไม่ได้ยิงนานนะฮะปืนกระบอกนี้ก็เลยกว่าจะจับทางถูกนะครับผม โอเคครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ครับไปลุ้นกันต่อเลยครับ ตัวนี้นะ ไม่ได้ไซส์อยู่นะ โดนไหม โดนไหมครับ โดนหรือมันเซอร์ ไม่โดนครับ นี่ไม่ได้ยิงปืนสั้นนาน โอเคครับ ไม่ครับเอาใหม่ มันไม่ใหญ่นะเป็นปลานิลคลองนะครับ ก็ไซส์ใหญ่ๆก็อยู่ที่ลึกๆนั่นนะแต่ว่า ลมมันแรงครับผม ลมแรงมองไม่เห็น ฮะ น้ำตื้นๆนะปลามันก็จะขึ้นมาเล่นนะ เล่นทรายปลานิลนะ ปลานิลน้อย เดี๋ยวดูตัวใหญ่อาจจะมีซุ่มอยู่ตรง น้ำลึกๆเนี่ย อาจจะมีนะ เห็นมันวิ่งมาหลายตัวแต่ มองไม่เห็นน้ำมันออกขุ่นนิดนึง เงาไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ ไม่ก็ เงานุ่น ในป่า นั่นมาแล้ว ไปแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่ ขึ้นมาเล่นดินเล่น หากินมัน ยังไม่ไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ระวังแดดมันขึ้นจีบอยู่นะ จีบอยู่นั่นแหละ โดนไหม มันเป็นแดดกับอันนี้พอดี ไม่โดนนะ ขึ้นจีบอยู่ โอ้ยพลาดอีกแล้ว พลาดสองทีละช่อนตัวนี้ มาคำเนี่ย